สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นะครับเม้งเพชรยนต์ครับ SUV มือ2นะครับกลับมาพบกับเม้งครับวันนี้เช่นเคยนะครับที่ทางสำนักงานใหญ่ครับบริษัทเพชรยนต์ครับสาขาสุวินทวงศ์46 ครับที่ตั้งอยู่ตรงแขวงลาดผักชีครับเขตหนองจอกกรุงเทพมหานครครับคลังรถมือ2ครับที่ใหญ่สุดในย่านนี้นะครับ ช่องนี้นะครับผมนะครับจะพามาอัปเดตครับสไตล์ SUV นะครับไม่ว่าจะเป็นตัว 5 ที่นั่ง 7 ที่นั่งตัว MPV นะครับที่ครับทางบริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับ46 แต่วันนี้ด้านหน้านะครับเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับกับรถสไตล์ SUV 5 ที่นั่งนะครับตัวน้ำมันล้วนนะครับที่คันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนะครับในราคาครับเพียงแค่ 460,000ครับ 9,000 บาทครับกับ Toyota ครับ CH-R 1.8 ตัว MID ครับปี 2018 คันนี้นะครับรถมือเดียวครับจากธนาคารครับสภาพเดิมนะครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัว CHR นะครับจะมีรุ่นน้ำมันล้วนครับที่เป็นรุ่นต้นตัว 1.8 ตัว N ตัว Entry นะครับตัวนี้จะเป็นตัว 1.8 ตัว MID ก็คือตัวท็อปของตัวน้ำมันล้วน และจะขยับขึ้นไปเป็นตัวนะครับไฮบริดที่เป็นรุ่นตัว MID นะครับแล้วก็ตัวไฮนะครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัวน้ำมันล้วนครับถือว่าน่าใช้งานนะครับอัตราการสิ้นเปลืองจากการใช้งานตกอยู่ประมาณ 12 13 14 กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนะครับต้องบอกก่อนครับรุ่นของตัว CHR ของผมนะครับล่าสุดมีเข้ามา 2-3 คันติดจองหมดแล้วนะครับและคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับ ในส่วนตัวงานไฟด้านหน้าครับต้องบอกก่อนว่ารุ่นของการออกแบบดีไซน์ของเจ้าตัว CHR ถือว่าน่าใช้งานครับโครงสร้างแบบใหม่ TNGA นะครับด้านหน้านะครับจะเป็นของตัวไมสันสตัดเหล็กโค้งนะครับด้านหลังจะเป็น The Wishbone ครับอิสระซ้ายขวาการขับขี่ที่นุ่มนวลครับและได้เครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ไฟหน้ารุ่นนี้นะครับเป็นงานไฟครับหลอดลูกแก้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับมี daytime ที่เป็นงาน 3 หลอดเรียงครับเรียบร้อยการออกแบบดีไซน์ของตัวกระจังด้านหน้านะครับให้ดูสปอร์ตมากขึ้นเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ 4 จุดด้านหลังมีให้ 4 จุดนะครับตัดหมอกคู่ล่างมีให้เรียบร้อยนะครับซึ่งราคาออกใหม่นะครับของคันนี้นะครับอยู่ที่1 ล้านนะครับ30,000นะครับ6,000 บาทนะครับผมบอกเลยอายุรถเพียงแค่ 7 ปี ราคาหายไปกว่า 60-70% อยู่เพียงแค่ 460,000นะครับ 9,000 บาทนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการบาดสภาพแค่ทำการชำระล้างเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวผมทำการเก็บงานพวกรายละเอียดริ้วรอยนะครับผมทำการมารีวิวให้เห็นโครงสร้างรถเข้าใหม่สภาพเข้าแบบละเอียดเลยนะครับ ในส่วนตรงงานด้านหน้านะครับอาจจะมีการขัดเก็บงานริ้วรอยเล็กๆน้อยๆนะครับเรื่องปกติของตัวรถมือสองนะครับแต่ให้ดูเรือนสังคมของตัวงานฝาโปร่งด้านหน้านะครับไม่มีรอยบุบหรือรอยยิ้มนะครับอาจจะมีคราบขนแมวหรือคราบฝุ่นสภาพแรกเข้าเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับของตัวเบนซินขนาด
ครับไม่มีรอย
1.8 นะครับก็คือเครื่องยนต์ตัวเดียวครับของตัวพื้นฐานของตัว Duo VTI ขนาด 1.8 140 แรงม้าที่มานะครับพร้อมแรงบิดครับ 171ครับนิวตันเมตรนะครับรองน้ำมันที่เป็น E85 นะครับผมบอกเลยว่าการขับขี่การออกตัวสมรรถนะของการขับขี่การใช้งานคันนี้ตอบโจทย์ของการใช้งานแน่นอนนะครับด้านข้างนะครับให้ดูผิวพรรณสภาพเดิมนะครับล้อแม็กอลลอย 17 นิ้วนะครับเบรกดิสทั้ง 4 ล้อนะครับ ยางปัจจุบันที่พัดมานะครับคันนี้นะครับได้ยางของ Bridgestone ปี 2023 แล้วสีที่ยาง 225 นะครับความหนา 55 เป็นยาง R17 ครับระบบช่วงล่างครับไม่ว่าจะเป็นระบบของตัวเบรก ABS ครับก็จะได้แบบของตัว EBD เสริมระบบของตัว PA นะครับคันนี้ครับมีให้หมดแล้วนะครับให้ดูสภาพหน้ายางครับเดิมๆนะครับไม่มีรอยแตกหรือรอยร้าวนะครับความลึกของตัวดอกยางนะครับปี23สามารถใช้งานได้อีกหลายปีนะครับเดี๋ยวพวกงานครับยุลองของตัวงานแม็กผมทำการขัดเก็บงานแม็กให้เรียบร้อยนะครับก่อนส่งมอบ ให้ดูโช้คด้านในนะครับแห้งเดิมสภาพแห้งเดิมนะครับอาจจะมีคราบเศษฝุ่นนี่คือสภาพแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการทำสปาหรือเก็บงานครับให้ดูผิวพรรณด้านข้างสภาพเดิมนะครับ ต่อมานะครับกระจกด้านหน้านะครับแท้เดิมนะครับจากโรงงานนะครับ ติดตั้งงานฟิล์มแล้ว 40%ด้านข้าง 60%ภาษีพรบนะครับเดี๋ยวผมทำการนะครับต่อให้กระจกมองข้างครับปรับพับไฟฟ้านะครับ มีงานฟิล์มด้านข้างเรียบร้อยนะครับ ด้านข้างของตัวกระจกครับจะตัดด้วยงานโครเมียมนะครับออกแบบให้ดูพรีเมียมมากขึ้นนะครับคาดด้วยงานขอบกระจกเป็นงานโครเมียมลากยาวถึงข้างหลังนะครับ ระบบกุญแจเป็น keyless แล้ว แผงประตู smart key ที่มีให้มานะครับกระจกแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้าเป็นออกซิการ์ด2ชั้นซับสีเรียบร้อย ระบบของตัว auto alarm ที่มีให้มา ภายในนะครับของรุ่นของตัว Mid นะครับ จะได้เป็นงานเบาะหนังสีดำนะครับ แล้วก็เบาะคนขับจะมีนะครับ ตัวปรับไฟฟ้าที่เป็นตัวหนุนหลังให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction ระบบล็อกความเร็ว cruise control ที่มีให้มานะครับ หน้าจอเดิมโรงงานเชื่อมต่อบลูทูธได้ กล้องมองหลังมีให้นะครับ ระบบงานแอร์เป็นงาน auto dual zone แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวา ระบบเกียร์เป็น CVT ที่เป็น 7 speed เรียบร้อยนะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold รุ่นของตัวนะครับ CHR มีให้หมดแล้วนะครับ ระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยด้านในนะครับ มีให้นะครับถึงครับ8จุดเรียบร้อยนะครับ ต่อมาผมทำการแกะให้ดูโครงสร้างนะครับ แบบละเอียดเลยนะครับเหมือนลูกค้าชมเองที่ทางบริษัทรถยนต์นะครับหนึ่งเป็นหลักของการดูโครงสร้างของตัวรถมือสองนะครับ ให้ดูรอยซับเป็นอาร์ด้านข้างนะครับ ไม่มีริ้วรอยของการตัดต่อหรือการเคาะงานของตรงงานโครงสร้างครับโดยมาตรฐานเรารถยนต์ที่เปิดมามากกว่า 25 ปี รถของเราทุกคันมีการตรวจสอบมาตรฐานครับจากบริษัทของทาง Group Inspection เข้าตรวจสอบโครงสร้างแพลตฟอร์มครับให้ลูกค้าดูแบบละเอียดแน่นอนนะถ้าลูกค้าสบายใจได้ว่าเรามีรายละเอียดของตัวเอกสาร ว่าของรถของเราไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อหรือไฟไหม้แน่นอนนะครับและที่สำคัญคันนี้นะครับมีการเข้า นะครับ QC Part นะครับล่าสุดเมื่อตอน 60,000 โลนะครับคันนี้มาเพียงแค่ 80,000 โลเท่านั้นนะครับรถคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าเป็นรถหน่วยงานนะครับมือเดียวมีการเข้าศูนย์ Maintenance Service ครับระยะนะครับโครงสร้างด้านข้างครับงานเสา A นะครับหัวน็อตไม่มีการแกะหรือการขยับนะครับแผงประตูด้านข้างนะครับเขาจะตัดด้วยงานที่เป็นงานนะครับคล้ายๆงาน 3D นะครับที่เป็นงานสีน้ำตาลนะครับเป็น two-tone กระจกรองไฟฟ้าได้ออโต้ทั้งหมดแล้วนะครับ central lock มีให้ไล่ให้ดูนะครับลูกยางขอบประตูสภาพเดิมนะครับตะเข็บด้านข้างซิลิโคนแท้เดิมนะครับจากโรงงานครับดูยังไงนะครับทำการจิกเข้าเห็นเล็บนะครับนี่คือตะเข็บแท้ซิลิโคนเดิมจากโรงงานนะครับว่าแผงประตูไม่มีการเก็บงานสี ถ้ามีการเก็บงานสีมานะครับตะเข็บด้านข้างจะเป็นงานแข็งนะครับ สภาพของตัวนะครับด้านข้างไม่มีคราบสนิมนะครับไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับด้านข้างผมแกะให้ดูนะครับ สภาพรอยซอฟต์แวร์อาร์เดิมสวยเลยนะครับโครงสร้างด้านข้าง งานเสาบีไม่มีการแกะหรือการขยับของตรงงานขันครับของตัวชุดเจนะครับสติ๊กเกอร์นะครับคันนี้จดทะเบียน นะครับ ปี 2018 แท้ๆเลยนะครับเลขตัวถังตรงสำนักทุกอย่างนะครับ กำกับงานด้านหลังนะครับ ของเจ้าตัว CH-R ออกแบบด้านบนนะครับ ให้ดูนะครับพรีเมียมมากขึ้นเปิดทับสุขสบาย ไม่ว่าจะเป็นงานเบาะด้านหลังนะครับสปาเบาะเดิมสวยนะครับรองรับของตัวเบาะเด็ก ISOFIX ทั้งสองฝั่งเบาะปรับพับได้ 60 นะครับ 40 นะครับ ก็จะเหลือพื้นที่ด้านหลังในการขนของสัมภาระเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นงานหลังคานะครับ จะเป็นงานสีดำนะครับ สภาพเดิมไม่มีริ้วรอยนะครับของตรงงานหลังคาเลยโครงสร้างด้านข้างนะครับ รอซอฟต์เป็นอาร์ข้างๆสภาพเดิมนะครับ แล้วก็งานเสาชี้ด้านข้างครีบ robot ครับ อยู่เดิมโรงงานนะครับ นี่คือครีบ robot ที่ชุบสีเดิมโรงงานนะครับ ที่วางขวดน้ำแก้วน้ำด้านหน้ามีให้เรียบร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับด้านข้างมีปุ่มล็อกเด็กให้ลูกยางขอบประตูสภาพเดิมนะครับ ด้านหลังระบบเบรกทั้ง4ล้อนะครับไปด้านท้ายลูกนี้นะครับ ออกแบบดีไซน์ให้ดูพรีเมียมมากขึ้นกล้องมองหลังมีให้เรียบร้อย แล้วก็ด้านท้ายจะมีระบบของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ให้ 4 จุดเรื่องของตัวความปลอดภัยด้านหน้า 4 นะครับ ด้านหลังอีก 4 จุดนะครับ ด้านบนไฟเบรกที่3มีให้นะครับ ต่อมาให้ดูงานด้านท้ายครับของงานฝาหลังนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการพับเบาะของตัวแถวที่2นะครับ พอพับแล้วนะครับ พื้นที่ นะครับ การขนของสัมภาระด้านในก็จะดูกว้างขึ้นนะครับ ด้านหลังนะครับคันนี้นะครับ ก็จะมีนะชุดซ่อมปะยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟคอนโซลด้านหลังฝาท้ายสภาพเดิม นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานฝั่งขวาสภาพเดิมนะครับคันนี้นะครับกระบอกชุดเดิมๆไฟท้ายแท้เดิมโรงงาน ด้านท้ายนะครับไม่มีรอยนะครับ การชนโครงสร้างหรือคราบสนิมเลยนะครับ สภาพด้านท้ายเดิมๆนะครับต่อมาให้ดูผิวพรรณฝั่งขวานะครับ สภาพนี่คือสภาพแรกเข้านะครับ แทบไม่มีริ้วรอยเลย อาจจะมีรอยขนแมวตรงการขัดเก็บงานให้นะครับ แต่ให้ดู detail นะครับฝั่งขวานะครับด้านหลังโครงสร้างเดิมๆซอฟต์แวร์เป็นอาร์ตนะครับเดิมๆนะครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับของการตัดต่อนะครับ หรือการเคาะงานนะครับ ทุกชีพลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นพนักงานบริษัทครับข้าราชการรัฐวิสาหกิจครับทุกอาชีพที่มีเอกสารชัดเจน ขอให้มีเครดิตครับรับดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียงแค่ 4 ปีนะครับ 2.49 นะครับ สามารถผ่อนได้สูงสุดถึง 7 ปี 84 งวดในราคา rate จัดยอดนะครับ เพียงแค่นะครับ 7,000 ไปปลายประมาณ 7,900 นะครับคันนี้จะจัดราคาเพียงแค่ 469,000 บาทนะครับ ลูกค้าสามารถทำการทำชำระแยกประกันเองก็ได้ หรือสามารถลงไปในยอดจัดก็ได้นะครับ จะตกผ่อนอยู่ประมาณ 8,000 ต้นๆเท่านั้นนะครับ สามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 04 ครับ 1466023 นะครับ เบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์นะครับทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับ หรือเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์ครับมาทางผมนะครับเซลเมนต์ก่อนได้เลยนะครับ ได้เลขทะเบียนสวยๆคันนี้ 8กไก่คระฆัง9634 จำเลขทะเบียนนี้นะครับ 9634 แล้วครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรหาผมได้เลยนะครับโทรมาสอบถามเรื่องอะไรของตัวรถ หรือการจัดไฟแนนซ์เลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าที่อยู่ที่ไหนก็ตามนะครับต่างจังหวัดหรือกรุงเทพนะครับเรามีบริการของการจัดส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์ครับไปเซ็นถึงหน้าบ้านแน่นอนและก็มีบริการของการจัดส่งสไลด์ให้ตามที่อยู่คนลูกค้านะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับสภาพเดิมสวยนะครับและก็ราคาดี 460,000 ครับ 9,000 บาทเท่านั้นถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถ add ไลน์หรือโทรหาผมได้เลยนะครับต่อมาโครงสร้างนะครับงานเสา A นะครับฝั่งขวาไม่ว่าจะเป็นรอยโครงสร้างด้านข้างครับดูรอยครับไม่มีรอยนะครับของการนะครับเคาะงานตัดต่อโครงสร้างซอฟต์แวร์อาร์เป็นตัวสวยเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นงานเสาด้านข้างนะครับผมแกะให้ดูแบบละเอียดเลย นะครับว่าสภาพเดิมนะครับ งานเสา B นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับซอกด้านในเดิมๆสติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับระบบแอร์แบ็กความปลอดภัยมีให้สภาพปีกเบาะเดี๋ยวผมทำการเก็บงานเล็กๆน้อยๆให้นะครับแต่ว่าสภาพเบาะโดยรวมนะครับถือว่าสวยสมบูรณ์นะครับเป็นเดิมนะครับต่อมานะครับผมพามาดูนะครับภายในนะครับของนะครับเจ้าตัว CHR คันนี้กุญแจ keyless ผมมีให้2ดอกนะครับปุ่ม Engine อยู่ด้านขวามือ นะครับ หน้าจอเป็นดิจิตอลเรียบร้อยแล้วนะครับของเจ้าตัว CHR คันนี้นะครับเลขไมล์เพียงแค่ 91,000 โลเท่านั้นนะครับนะพวงมาลัย multifunction สภาพเดิมสวยนะครับระบบล็อกความเร็วมีให้นะครับฝั่งซ้ายการรับสายวางสายระบบ Entertainment เครื่องเสียงนะครับไฟหน้าได้เป็นงานออโต้ตัดหมอกมีให้เรียบร้อยนะครับพร้อมกับไฟที่ปรับระดับของตัวไฟด้านหน้านะครับปรับได้ถึง 5 ระดับเลยนะครับแล้วก็นะครับคอนโซลนะครับ ด้านหน้าสภาพเดิมนะครับหน้าจอเดิมโรงงานนะครับ touch screen เชื่อมต่อบลูทูธนะครับที่มีให้มาก็คือจอแท้เดิมจากศูนย์โตโยต้านะครับเล่นเครื่องเล่นของตัว DVD ได้นะครับงานแอร์เป็นงานออโต้ dual zone แบ่งอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวาให้เรียบร้อยหน้าจอแบบดิจิตอลนะครับก็จะมีที่วางขวดน้ำแก้วน้ำนะครับพร้อมระบบตัวเกียร์ที่เป็น CVT 7 speed สามารถทำการเล่นระบบของตัวเกียร์ manual ได้นะครับระบบเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วก็ traction control มีให้หมดนะครับที่วางขวดน้ำแก้วน้ำตรงกลางมีให้1ช่องนะครับพร้อมกับที่พักแขนตรงกลางมีช่อง U-box ด้านในพร้อมกับ power 12 โวลต์ 120 วัตต์ไว้ใช้งานนะครับอีก1ฮอตนะครับ คู่มือของการใช้งานครับคันนี้นะครับมีให้ครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นงานรีโมทนะครับแล้วก็ทีมคันนี้มีการเข้า QC Part เมื่อตอน 60,000 โล และคันนี้มีเพียงแค่ 90,000 โลนะครับเท่านั้นนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับราคาดีนะครับ 469,000 บาทคันนี้นะครับผมบอกเลยว่ามาไวไปไวนะครับล่าสุดผมมีเข้ามานะครับ 3-4 คันติดจองไปหมดแล้วถ้าทุกคันนะครับและคันนี้นะครับผมบอกเลยว่านะครับ มาไวไปไวแน่นอนสนใจติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์064ครับ1466023นะครับเบอร์โทรนี้นะครับ add ไลน์ทักเข้ามาสอบถามครับรายละเอียดของตัวรถครับหรือเงื่อนไขของการใช้ไฟแนนซ์ครับมาทางผมนะครับเซอร์มิงได้เลยนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้คุ้มค่าคุ้มราคานะครับต่อมาผมพามาชมนะครับในส่วนตรงงานห้องเครื่องครับด้านหน้านะครับด้วยกันนะครับเครื่องยนต์ครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.8 ลิตรของตัว Duo VTI นะครับ100นะครับ40แรงม้าที่ให้มาพร้อมกับแรงบิดครับ177ครับนิวตันเมตรนะครับรองรับน้ำมันที่เป็น E85 ซึ่งอัตราการสิ้นเปลืองตกเฉลี่ยอยู่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรครับต่อลิตรนะครับนี่คือสภาพห้องเครื่องแรกเข้าใหม่ๆนะครับยังไม่ทำการปรับสภาพเลยยังสภาพสวยสมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับรถไม่เคยมีบัตรของการติดแก๊สมานะครับคันนี้ให้ดูสภาพเครื่องยนต์ นะครับเดิมๆรอบเครื่องเดิมๆนิ่งๆเลยนะครับเบ้าโช้คสภาพเป็นอาร์คเดิมนะครับไม่มีคราบสนิมนะครับแก้มฝั่งซ้ายไม่มีรอยคราบสนิมหรือการชนโครงสร้างฝากระโปรงเดิมนะครับไล่มาให้ดูคันด้านหน้านะครับ หม้อน้ำเดิมๆนะครับคันด้านหน้าด้านในนะครับไม่มีคดงอนะครับหรือการชนโครงสร้างด้านหน้านะครับสครับเปโตโยต้าด้านหน้านะครับฝากระโปรงต้องมีปั๊มเดิมจากศูนย์โตโยต้านะครับลูกจอเดิมๆสติ๊กเกอร์ทุกอย่างนะครับมอกนะครับอยู่ครบเลยนะครับส่วนความร้อนสภาพเดิมสมบูรณ์นะครับแล้วก็สมอบนะครับผมทำการเก็บงานให้หมดครับไม่ว่าจะเป็นงานครับภายนอกภายในนะครับล้างห้องเครื่องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเหลวตรวจสอบเช็คระบบของตัวเครื่องยนต์ไฟฟ้าและก็แบตเตอรี่ให้ลูกค้านะครับก่อนส่งมอบถ้าลูกค้าท่านใดสนใจหรือกำลังมองหาครับรถ SUV นะครับ5ที่นั่งน้ำมันล้วนนะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับขับดีนะครับฟังก์ชันครบที่คันนะครับไมล์เพียงแค่ 90,000 โลนะครับเป็นราคาเพียงแค่ 460,000 นะครับ 9,000 บาทกับเจ้า Toyota CH-R 1.8 ตัวมิดปี 2018 คันนี้นะครับสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่เบอร์ 064-146-6023 นะครับ ทักเข้ามาสอบถามนะครับหรือ add ไลน์เข้ามาสอบถามเรื่องของการจัดไฟแนนซ์นะครับกับทางผมนะครับเซอร์เม้งได้เลยนะครับผมดูแลทับเคสลอง test ได้ขับได้ทุกคันนะครับเข้ามาดูฟังก์ชันนะครับสอบถามรายละเอียดของรถครับกับทางผมก่อนได้เลยนะครับก็จากนั้นฝากกดแชร์กดติดตามนะครับกับทางช่องครับเม้งเพชรยนต์ครับ SUV มือ2นะครับช่องนี้ผมพอเป็นช่องที่เปิดใหม่จะพามาอัปเดตสไตล์ SUV ที่ทางบริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นะครับคันถัดไป วันนี้ครับทางเม้งนะครับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ